สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหม 19 เมษายน 2565 ครับ เงินเพิ่มผู้สูงอายุรายได้น้อยหรือว่าเงินช่วยผู้สูงอายุรายได้น้อยครับเขา จะมีการจ่ายให้ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตามที่กองทุนผู้สูงอายุได้มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับวันนี้มีความคืบหน้าครับเรื่องวันที่จะ จ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเงินสดได้วันไหนดูในคลิปเลยนะครับ ผู้สูงอายุรายได้น้อยครับผู้ที่มีรายได้ น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปีมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้สูงอายุด้วยจะได้100 บาท ต่อเดือนนะครับส่วนผู้สูงอายุที่มีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไป ต่อปีแต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีจะได้เดือนละ50 บาทเข้าไปในบัตร พูดง่ายๆว่าใครมีวงเงินรูดสินค้า300 บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะได้100 บาทผู้สูงอายุ ใครที่เป็นผู้สูงอายุที่มี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีวงเงินรูดสินค้า200 บาทจะได้เงินผู้สูงอายุ50 บาทเข้าไปในบัตรนะครับซึ่งจะมีการจ่ายตกเบิก โดยวันที่ 23 เมษายน 65 จะตกเบิก 5 เดือนคนที่ได้100 บาทต่อบัตรก็จะกดเงินสดได้ถึง500นะครับคนที่ได้50 บาทต่อบัตรเงินจะเข้าบัตร250นะครับกดได้200เหลือ50เอาไว้รวมกับเดือนต่อๆไป นะครับตกเบิก5 เดือนของเดือนตุลา64ถึงกุมภาพันธ์65นะครับ ต่อไปก็จะวันที่15 พฤษภา ก็จะเข้า100 บาท50 บาทเป็นของเดือนมีนาคม65ครับ15 มิถุนายนเข้า100 บาท50 บาท เป็นของเดือนเมษายน65 15 กรกฎาคมเข้า100 บาท50 บาทเป็นของเดือนพฤษภาคม65 15 สิงหา เข้า100 บาท50 บาทเป็นของเดือนมิถุนายน65 15 กันยาเข้า100 บาท50 บาทเป็นของเดือนกรกฎาคม65จะได้ถึงเดือนกันยายนเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนของเดือนสิงหากับเดือนกันยายน65นั้นต้องรอฟังข่าวอีกครั้งว่า จะเข้าเมื่อไหร่นะครับเบื้องต้นจะมีการเติมเงินให้ถึง15 กันยาก่อน นะครับแล้ว ก็จะได้ตามนี้แหละครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะนำข่าวสารอย่างเป็นทางการที่จะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งโดยกรมบัญชีกลางนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ